ถือว่า เล็กพริกขี้หนูทั้งคู่
ว่าไหนๆต้อนรับท่านนายอำเภอคนใหม่แล้วเอาให้เต็มที่ครับ
ต้อนรับท่านนายอำเภอคนใหม่ ดูอาวุธมวย แน่ ดูการออกอาวุธ 5 ยกสบายๆนี่ประเภทนี้
แดงนี่จากไพรพัฒนาภูสิงห์ครับ น้ำเงินนี่จากภูฝ้ายขุนหารครับ
ภูสิงห์ก็มีของดีเยอะแยะ
เขาบอกว่าเจอกันมา2ไฟต์ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่3ครับ
เคยใช้บริการกันมาแล้วคู่นี้
ชนะมาคนละครั้งแพ้คนละครั้งครับ เอา ภาค3จบยังไง โอ้นี่แหละยี่ห้อลูกคนรวยครับมันต้องได้บิดได้เสียวได้ไส้ครับ
มันต้องเล็กพริกขี้หนูแบบนี้
โอ้ย
เอา 33,000ในหนู
โอ้ผู้ใหญ่เสือนี่ แม่วันนี้มีโอกาสมาสนับสนุนร่วมชมร่วมเชียร์ครับ นักมวยที่ชกเสร็จคืนนวมด้วยครับ
เอา ต้องดูยาวๆดูยาวๆมวยคู่นี้อย่าเพิ่งสรุปนะครับ เนี่ย
โอ้โหดู
ประเภทเครื่องยนต์ดีเซล
โอ้โหแค่ยกแรกนี่ ดูบรรดาแฟนหมัดแฟนมวยครับ ท่านลองเรียนดูบรรดาแฟนหมัดแฟนมวยเดี๋ยวเช็คเรตติ้งหน่อยขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณขอบคุณดังดังดัง
ขอบคุณเจ้าของฝรั่ง กิมจูครับ นี่ทีมงานนักชก ในอดีตครับ จามจูเล็กศิษย์อบต.สวนครับปัจจุบันนี้เป็นผู้ใหญ่นะท่านผู้ใหญ่ สวนนี่ครับนี่ท่านผู้ใหญ่สวนแพงมาครับจากกันทะลักนะครับ แล้วก็จะจัดรายการดีวันที่11 เมษายนที่ ท่าสว่างนนท์สำราญนะครับวันนี้มีของฝาก ฝ่ายประชาสัมพันธ์ขอบคุณท่านผู้ใหญ่สวนนะครับ11ก็ไปเจอกันที่ท่าสว่าง ทางฝั่งกันทะลักนะครับนนท์สำราญนะครับ11 11แหมรายการนี้มวยเยอะ จากกรุงเทพนี่มากันโอ้แน่นสุดเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่สวนแพงมาครับ ผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาครับ ดูยกที่สองครับ ยกที่สองครับ
เคยเจอกันมาแล้วสองครั้ง
วันนั้นนี่ รายการวันที่4ของท่านนายกไก่ป้ายเล็ก เนาะป้ายเล็กอันนี้ป้ายใหญ่ป้ายใหญ่นะครับ
ไปเล็กในป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่
ป้ายใหญ่นี่ก็ดูแล้วถนัดตาดีเหลือเกินครับป้ายของ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆในนกพิสิทธิ์ธรรม เนี่ย
ตอนนี้ดาบเงินแจ้งมาที่ 40,000 ครับ
โอ้โห
ดาบเงินแจ้งมาที่ 40,000 ครับสัตวัฒน์รับทราบโอ้โห ท่านกำนันนิรันดร์ภาคะเอามาสร้าง
ทราบรับทราบ
ปรากฏการณ์สร้างสีสันอีกแล้วครับ
นี สะใภ้ท่านนายอำเภอ นี่ขอบคุณท่านกำนันสิริพงษ์พลวงศ์ประธานชมรมการนำปัจจุบันอำเภอภูสิงห์ขอบคุณท่านนายกนายแพงตาประธานชมรมนายกภูสิงห์นี่จัดฟรี โอ้โหหายากหายากหายาก นี่ แล้วก็ท่านกำนันทุกตำบล ท่านนายกทุกตำบลและก็5ส่วนราชการของอำเภอภูสิงห์นี่มอบให้พี่น้องหมัดมวย เอา 33,000 33,000
ดูยกสองครับ โอ้โห ดูครับเล็ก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 ครับ เล็กเล็กเล็กพริกขี้หนูครับ แดงนี่กองวนาครับ อ้าวน้ำเงินฟ้าสั่ง โอ้มีเจาะมีเจาะมีเจาะยางครับเจาะยางครับ โอ้ยดูครับเสด็งเสด็ง ทีมงานเสียหมองรถเกี่ยวซิ่งนี่ทีมงานพี่ทองอยู่ครับ โต โตเอานี่ครับทีมงานเสียโตครับ โอ้โหบรรยากาศแฟนมวย แฟนมวยเชียร์ใครเชียร์ใครครับชอบใคร รักใครเชียร์ครับหมดยกที่สองครับ คู่ต่อไปจะเป็นคู่เอกใหญ่ครับไข่หวานกับลุงตะวันนี่ลงตัวที่ 10,000 ไปกลับนะครับแล้วก็จะเรียนเชิญท่าน นายอำเภอภูสิงห์นะครับขึ้นไปมอบ สนับสนุนในการจัดมวยครั้งนี้ 10,000 บาทตัวแทน นายกอบต.ทั้ง7ตำบลตัวแทนของท่านกำนันทั้ง7ตำบลนะครับ ต้องขอบคุณท่าน พ่อเมืองด้วยนะครับ ท่านบัญชาจันนรงค์นะครับท่านนายอำเภอภูสิงห์ด้วยนะครับ
แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์แล้วก็สมาชิกอบต.นี่ร่วมด้วยช่วยกัน ทั้ง 86 หมู่บ้าน เป็นยกที่ 3สนับสนุนโดยภูสิงห์เทเลคอม นักมวยที่ชกไปแล้วมารับค่าตัวนะครับ นี่ต้องขอขอบคุณเสียดนไพโรธนานี่เสียใหญ่ใจสปอร์ตตำบลโคกตาลนี่ท่านบริจาคมาหลายหมื่นนะเสียดนนี่ เอาเดินทางมาถึงยกที่ 3ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะหมด ต้องดูเป็นหนังชีวิต แลกกัน ไอ้ประเภทเลข เขาเลขเขา เล็กแต่เจ๋ว
โอ้โหบรรยากาศอื้ออึงเหลือเกินครับมวยเล็ก ท่านนายอำเภอบอกว่าไม่เคยเห็นครับมวยเล็กๆสู้กัน 30,000 กว่าบาทครับ
นี่
โอ้ได้
คู่ต่อไปเดี๋ยวอย่าให้อายคู่นี้นะ
โอ้โหการท่าสาง
คืนมา
ภาวนา โอ้นี่ครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้น้องๆนี่หายใจทางจมูกเลยครับ โอ้น้องๆนี่หายใจทางจมูกเลยครับดูครับไม่มีจุดครับ
เลขเป็นเลข เอ้าเขาก็คืนด้วยเขา ด้วยเขา
ไม่มีหยุด ไม่มีหยุดครับ
มา
โอ้ท่านผู้ใหญ่นพกิจโพมงคลผู้ใหญ่โทน ได้เชียร์ได้ลุ้นตลอดครับ
ได้เชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ โอ้ย
โอ้เอา เล็กๆครับ 30,000 กับ 3,000 ครับ ดูครับไอ้ตาหยูดครับแดงฉายาไอ้ตาหยูดครับ ยังไม่จบครับคู่นี้ยังไม่จบครับนี่ยก3ครับ5ยกนะ
ห้ายกห้ายก
เอาอาจารย์กิตติอวัฒนาหรือว่าท่านรองกิตตินรดีรองนายกจากตำบลกู่ส่งสัญญาณมาแล้วไม่ใช่ปัญหาเนาะ40,000เนาะสัตวัฒน์บอกว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าทางดาบเงินนี่เข้ามาแล้ว40,000นะส่วน รองกิตตินรดีบอกว่าไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวจัดให้ เห็นไหมล่ะมวยวันนี้นี่ไม่ธรรมดานะ เสียเบิ้มจันทบุรีนี่ผอ.ตุ้ยโอ้ไม่มาไม่ผิดงานนะครับวันนี้ครับมาไม่ผิดงาน
ยกสุดท้ายแล้วบอก ยกสุดท้ายแล้วบอก
คู่ต่อไปลงตัวที่ 10,000นะครับ แล้วก็จะหลังจากนักมวยขึ้นสู่บนเวทีก็จะเรียนเชิญท่าน นายอำเภอภูสิงห์นะครับ ตัวแทนจาก ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูสิงห์ตัวแทนจาก
โอ้ยนี่ยกที่สี่ยกที่สี่ยกที่สี่
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลของอำเภอภูสิงห์นะครับขึ้นไป บันทึกภาพแล้วก็รับมอบซองสนับสนุนทุกท่านเลยนะครับทั้ง7ตำบลเลยนะครับทั้ง7ตำบลเลยนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับ
แดงลูกแดงแดง
ปีหน้าก็
สู้เขาลูกสู้เขาแดง
ขอให้ได้มาร่วมงานกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านนายกทั้ง7ตำบลเลยครับ ยก4ครับ อ้าวดูครับยก4ครับ มาครับ มาครับนี่ครับแดงก้องวนา น้ำเงินฟ้าสั่งครับ โอ้โหดูครับขุนหารโอ้ ไม่ลงไม่ลงครับ แดงก้องวนาน้ำเงินฟ้าสั่งครับ โอ้คู่นี้นี่ ใครจะเบียดเข้าป้ายครับ ใครจะคว้า 33,000 ครับ โอ้น้องๆนี่ต้องยอมรับว่า หายใจทางจมูกครับไม่มีเหนื่อยครับไม่มีเหนื่อยครับนี่ครับ โอ้ เอา ฝึกซ้อมถึงบำรุงถึงทั้งคู่ครับ โอ้โหชกเหมือนซ้อมครับชกเหมือนซ้อมครับ โอ้บรรยากาศ เวทีมวยชั่วคราว อำเภอภูสิงห์วันนี้คาคร่ำไปด้วยแฟนหมัดแฟนมวยครับ พี่น้องนี่มากันหลายจังหวัดนะครับ ทะเลาะไม่เลิกครับฟ้าสั่งทะเลาะไม่เลิกครับ ทะเลาะไม่เลิกครับ ทีมงานเซนเน่งครับมุมแดง ทีมงานจากวนาสวรรค์ครับ โอ้ย ล็อกอีกแล้วล็อกเอามีศอก เอาผู้ใหญ่เสือบอกว่าแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่า จองแล้วครับวันที่2 พฤษภาคมที่ บ้านจานขนวนสามัคคีครับผู้ใหญ่เสือจองแล้วครับภาค 4ภาค 4ครับ
หายใจลึกๆลูก น้ำเงินลูกน้ำเงิน แดงลูกแดง
วันนี้ดูมวยหลากหลายนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูของแปลกมวยย้อนยุค
แดงลูกแดงลูกแดงสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ ที่รัก
เดินทางมาถึง
บอกให้แลแพ้เขาจะไปให้น้อง200
ยก สุดท้าย
ได้ไหมเขาสงสารน้อง
33,000จะไปขุนหาญหรือว่าจะอยู่ที่ภูสิงห์
แดงลูกสู้เขา
ต้องรอดูยกนี้
สู้เขาลูกสู้เขาหมัดเลยลูกหมัดหมัดเลยลูกหมัด
ถูป้ายยกที่5แล้ว
ดูยกสุดท้ายครับ ดูยกสุดท้ายครับโอ้โหผลงาน ทีมงานลูกคนรวยครับนี่ผลงานของท่านนายกนายแพนตาท่านพิสิทธิ์ทองเลิศครับโอนกิษณาครับ ฝ่ายประสานคู่มวยครับโอ้โหเอาแล้วครับ กองวนา มี เสียงเชียร์ครับเมื่อสักครู่ครับนี่ครับ แต่ว่าฟ้าสั่งนี่แกทะเลาะครับ ทะเลาะครับ
ไอ้ประเภททะเลาะไม่เลิก
ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ ของวันนะ พยายามที่จะ ดูครับ ฟ้าสั่งแก ตีกันเชียงอ้าวสาวสาวครับชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายครับ ชุดสุดท้ายครับ เอาจนได้ครับไม่ยอมอยู่ล่างครับไอ้เจ้ากองวนาครับ วันนี้ต้องขอบคุณสารวัตรเล่ครับ สารวัตรกำนันตำบลโพสีจัดมวยดีวันที่ 15 เมษายนครับวันนี้ก็มา ร่วมชมร่วมเชียร์ครับหมดยกสุดท้ายครับ
กำลังใจมาสั่งค่ะ
นี่คือภาพแห่งมิตรภาพครับ แล้วก็ชูไปที่
แดงแดงแดงลูกแดงแดงมาสั่งมาทางนี้ลูกมาเร็วๆยกมือก่อน
มุมน้ำเงินครับฟ้าสั่งสิทธิ์ไทยสีทองครับมาตอนนี้นำแล้วครับภาค 3นำไปแล้ว1แต้มครับเพราะว่าผัดแพ้ชนะกันคนละครั้ง